เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสภาพดีๆนะครับ กับราคาเบาๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันแล้วครับคันนี้มีติแค่สีไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ สีมี ลอกตามกันชนนะครับ ตามที่เห็นตามรูปนี้เลยนะครับ เป็น Honda Civic 4 ดอครับ ปี 94 รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ขับทางไกลได้ 100%เครื่อง 1.5 ใช้งานได้ 2 ระบบครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆกันมาเลยทีเดียว แอร์เยนเจี๊ยบนะครับ วิทยุติดครบ พวงมาลัยเพาเวอร์ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน ภาษีพฤษภานะครับ พฤษภา 64 เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ สีสันก็เดิมๆบางๆครับ ไม่มีชนหนักก็มีตำหนินะครับ สีสันตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ สีมีตำหนิเล็กน้อยนะครับ ช่วงล่างดีมากครับ ไม่ดังภายในสวย ครับคันนี้ ก็รีวิวดูรอบๆก่อนครับ นี่นะครับ มีสีลอกแค่ตามกันชนนะครับ ตามตัวถังก็โอเคนะครับ เงางาม ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้ครับคันนี้ Honda Civic 32,500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยครับ แผงประตูเป็นไฟฟ้า4บานครับ หน้าต่าง4บาน ครับเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะครับ คันหน้านะครับสติ๊กเกอร์เพจเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับ เรียบๆเดิมๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ